บ้านเราในสายกิจกรรมค่ะทุกคนชอบอยู่บ้านเลยซีเจ้าเด็กไปทำอะไรมาหน้าบ้านทั้งวันเลย
คน ไอ
ลา
แม่มีอะไรมาให้
ลิกา
อุ๊ย
ว้าว
ว้าว
เอาสวย
ดีใจไหมคะ
ดีใจ
อ้า
สวย
วสวยจัง เดี๋ยวเข็มสีม่วงถึงเลขสิบสองคุณพ่อจะมารับไปกินข้าวนะคะ
สวย
หลังได้นาฬิกาใหม่ก็อวดคุณพ่อใหญ่เลยค่ะมาที่คาเฟ่กระต่ายแต่ละตัวอ้วนท้วนขนปุกปุยมากๆ
ระหว่างนั้นเจ้าเด็กก็คือชมนาฬิกาไม่พัก
ตาผม
นาฬิกาสวยเห
เลย
ใจ
รอ
น้องเฟมี่เดี๋ยวเข็มสีม่วงถึงเลขหกอาหารมาเสิร์ฟนะ
ป๊าป้า
อ๋อถึงแล้วเหรอ
แม่ให้น้องดูเข็มนาฬิกาประกอบระหว่างรอค่ะเขาจะรอได้เก่งขึ้นพอไปถึงสนามเด็กเล่นก็บอกว่าให้เวลาเข็มสั้นถึงเลขสี่กลับบ้านกันนะพอถึงเวลาที่ต้องกลับจริงๆเขาก็ไม่งอแงค่ะสอนให้ลูกรู้จักเวลาตั้งแต่เด็กก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ ไปไหนนะ
ชิลาน
ใช่ต้องรอเข็มสั้นถึงเลขห้าก่อนจะพาไปที่ร้าน